สวัสดีตลาดช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มากับความสดใสนะครับ เปิดมาตลาดบวกนะครับ สี่จุดหนึ่งห้า นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสามจุดสองสี่ จุดนะครับ เป็นความสดใสนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือ set ก็ยังคงมี โอกาส sideway down อยู่นะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนของเราวันนี้ High Risk High Return ของเราจะมี range ตั้งแต่ ห้า บาทลงมานะครับ นะครับ เราจะ เนื่องจากว่ามีแต่ ท่านผู้ชมได้แนะนำมาในคอมเมนต์นะครับ บอกว่า เอา ห้า บาทหน่อยซิจะได้มีการ ขยับขยายทดลองดูด้วยนะครับ อยากจะลงทุนก็เลย โอเคนะครับ ก็มาดูว่าเราตั้ง condition ยังไงนะครับว่ามีราคาตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้า บาทนะครับ อันนี้คือ ศูนย์ถึงห้า บาทนะครับ ก็มี Bollinger Band นะครับ มี Parabolic เอส เอ อาร์ มี volume ตั้งแต่ เก้า เก้าพัน เก้าหมื่น ถึง หนึ่ง billion นะครับ แล้วก็มี Linear Regression นะครับ ร้อย วันนะครับ แล้วก็มี ราคา low นะครับ ต่ำกว่าราคาปิดนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ก็ กด save แล้วก็ run screen ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จะได้มี สาม ตัวนะครับ ก็มี ACC นะครับ ACC แล้วก็ NBC แล้วก็ ARIP นะครับ ซึ่งถ้าดู ACC นะครับ ลักษณะก็คือว่ายังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของลงทุนระยะยาวได้นะครับ เป็น วี ไอ ได้นะครับ โดยที่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ในตัว ACC กันนะครับว่ามี วอลุ่มยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มี volume buy อยู่ที่ หกสิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี sell volume อยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ใน segment ของ อี เอ็น Inner นะครับ Energy นะครับ ก็มีข่าว ทั่วไปก็ ธรรมดานะครับ ก็ ยังคงไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ดูลักษณะของการทำงานก็น่าจะเป็น แนวโน้มที่ดีนะครับ มี ข่าวมาเป็นปะปายนะครับ ก็มีข่าวแนวโน้มที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยยังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ของ ของการดำเนินงานนะครับ เราก็ไปดูที่ เอ เอฟ สี่สิบห้า ของ ACC กันนะครับ ว่า มีลักษณะอย่างไรนะครับ ใน ในหน้านี้ก็จะบอกว่าถ้าเกิดวงเล็บคือขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดเปิดวงเล็บก็คือกำไรนะครับ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ก็มีการขาดทุน ลดลงจากปีก่อนนะครับสำหรับตัว งวด เก้า เดือนหรือ สาม ไตรมาสที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ ปี หกสาม นั้นขาดทุนไปเก้า ไป ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วนปี หกสี่ ก็ ขาดทุนลดลงนะครับ เหลือ สี่หมื่น นะครับ ก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ก็น่าจะมีโอกาส มีราคาไหลกลับขึ้นมานะครับ ถ้าดูจาก Bid Offer ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีการ ตั้ง กั้นไว้รอรับอยู่ที่ สองจุดสามแปด นะครับ ก็คือยังไงก็อย่าให้ราคาต่ำกว่าตรงนี้ เพราะว่าถ้าเป็นอันนี้ก็คือเขาจะตั้งเกณฑ์เอาไว้นะครับ ว่ายังไงก็อย่าไม่ให้ราคาต่ำกว่า สองจุดสามแปด ครับ โดยที่ราคาจะสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็ถือว่าขึ้นเป็นแรงทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังไงก็ราคาก็คงจะไม่เกิน สองจุดสี่หก นะครับ เนื่องจากว่ามีการตั้งกั้นวอลุ่มไว้ที่ หนึ่ง ล้านนะครับ ไปดูที่ไฮไลท์ก่อนนะครับว่า สำหรับตัว ACC นี่ก็คือ ใน สาม เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าขึ้นมาโดยตลอดในเป็นลำดับนะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไปหนึ่งจุดบวกไป สองจุดสาม จุดนะครับ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เอาแบบพัดลมซึ่งมีโครง โคมไฟประกอบเข้ากับพัดลมนะครับ เป็นเครื่องตกแต่งภายในเครื่องหมายการค้า Sunlight นะครับ ผลิตภัณฑ์ชนิดที่ได้รับการออกแบบมาตรฐานปลอดภัยเพื่อสร้างความมั่นใจกับลูกค้านะครับ รับสินค้าที่ดีและมีคุณภาพสูงนะครับ ก็ เป็นการผลิตออกแบบ พัดลมนะครับโคมไฟนะครับ ก็เขาเรียกคล้ายๆ chandelier แต่ว่ามีพัดลมนะครับ ฉะนั้นก็ น่าจะมีอนาคตที่ดีนะครับ เราก็มาดูว่า อินดิเคเตอร์เขาไปในทิศทางไหนนะครับ ถ้าดูจากตำแหน่งจากจากตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อวานก็มีนักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับสำหรับตัว ACC นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีราคาดันขึ้นมานะครับ มี อาร์ เอส ไอ ที่ หกสิบเก้า นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่เหนือ Signal เยอะนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ทำให้ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปได้ แล้วก็มี ดี ไอ ลบนั้นต่ำกว่า เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี ไอ บวกเป็นลำดับถูกต้องนะครับ วันนี้ก็มีวอลุ่มเข้านะครับ ราคาก็เลยกระโดดขึ้นไปนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ราคาจะวิ่งจาก ราคา เริ่มต้นก็คือ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับ วิ่งขึ้นไปที่ประมาณ สองจุดหกสี่ นะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นราคาที่ sideway up นะครับ ก็คือว่าสามารถที่จะ ลงทุนระยะยาวได้นะครับ เนื่องจากว่าราคาตอนนี้เป็นราคา sideway up นะครับ สามารถที่จะค่อยๆไหลราคาขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็จาก สองจุดแปดสี่ นะครับ ก็มีการตั้งกั้นไว้ที่ประมาณ สองจุดสามแปด เพราะฉะนั้น แน่นอนนะครับ ราคาก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะไหลขึ้นไปที่ วันนี้ก็น่าจะมีโอกาสไหลขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้ก็ราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งหก จุดนะครับ แล้วก็ ราคาก็น่าจะไปที่ สองจุด ห้าสี่ ได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขายังมีแรงต้านอยู่ที่ประมาณล้านสองล้าน เพราะฉะนั้นก็รอกันลุ้นให้กันนะครับว่าเขาจะมีราคาพุ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดูจากตัวนี้ก็ คือว่ามีการสลัดเม่าไว้ที่ประมาณ สองจุดห้าสี่ ครับ ก็แต่ก็ประเด็นก็เป็นเม่าใจเย็นนะครับ เนื่องจากว่าราคาก็ sideway up นะครับ ราคาก็จะไปที่ประมาณ สองจุดหกสี่ คาดว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสเปิดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับตัว ACC นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็ไปดูหุ้นตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว NBC นะครับ ตัว NBC ก็เป็นลักษณะของการขึ้นทำ New High นะครับ New High ในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการย่อตัวขายทำกำไรกันไปนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดของเขานะครับตัว NBC นะครับ ตอนนี้ก็มีวอลุ่มอยู่แค่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีวอลุ่มขายนั้นอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ใน segment ของ Service M นะครับ ก็ความต้องการของตลาดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตรงนี้ก็จะเห็นว่า Bid Offer ก็จะเห็นว่า มีการรอซื้ออยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก นั้น หนึ่ง ล้านกว่านะครับ แล้วก็ มีลักษณะ ที่จะเป็นแนวโน้มของการวิ่งขึ้นไปนะครับ มีแรงต้านที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สอง อยู่ที่ สาม สามแสนกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช้าก็อาจจะลงแล้วบ่ายก็อาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ Nation Broadcasting นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับถ้าเป็น Nation Broadcasting ก็น่าจะเป็น New เกี่ยวกับสารสนเทศนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันรายละเอียดว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราลองมาดูรายละเอียดของกลตขึ้นมาตรการระดับสองนะครับ เป็น Cash Balance นะครับ ก็พอดีเขาเห็นว่ามีแนวโน้มขาขึ้นเขาก็เลยมีการเบรกหุ้น NBC ไว้นะครับ เราก็มาดูนะครับว่า มีการขาดทุนมากกว่า นะครับไตรมาสที่สามไตรมาสที่สองนะครับ ตอนนี้สามไตรมาสก็คือเก้าเดือนนะครับ ในปีหกสามนั้นก็ขาดทุนอยู่ ห้าพัน นะครับ แล้วปีหกสี่นั้นขาดทุนไปอีก หกหมื่นหกพัน นะครับ ก็ถือว่าขาดทุนมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าดูไปที่ไตรมาสที่สาม ถ้าไตรมาสของ สอบทานก่อนหน้านั้นก็มีกำไรกับขาดทุนนะครับ ก็คือ มีกำไรอยู่ปีหกสามนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีหกสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ล่าสุดคือเก้าเดือนงวดเก้าเดือนก็ขาดทุนอยู่ หกหมื่น กว่านะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นในแบบที่กล้าๆกลัวๆนะครับ ก็เราก็ไปดูที่ตอนนี้ยังคงลบอยู่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า สตางค์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ เราก็เข้าไปดูที่ indicator กันนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่านักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจนะครับ มี volume ของนักลงทุนต่างชาติเข้านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ที่ หกสิบสาม ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal ก็ถือว่าเป็นแนวแนวแนวโน้มที่ดีนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี มี ดี ไอ ลบนั้นอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ วันนี้มีวอลุ่มออกนะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นก็ขึ้นสูงไปนะครับ เกินตัวเส้น linear regression นะครับ คือราคาปกติจะอยู่ในกรอบ linear regression แต่ตัวนี้ก็คือว่าจะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็อยู่โซนบนของตัว Bollinger Band นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าลงทุนทั่วไปก็เสี่ยงเข้าไปก็อาจจะรับที่ หนึ่งจุดสามห้าสามแปด หนึ่งจุดสามแปด นะครับ แล้วก็ตั้ง cut loss ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดราคาไม่ขึ้นต่อไปก็เราต้อง cut loss ออกก็จะเสียจุดจุดศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สองนะครับคือท่านจะตั้งไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาก็ได้นะครับ ก็มีการตั้ง ส่วนใหญ่จะตั้ง cut loss ไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดเข้าแล้วท่านท่านต้องวาง cut loss ไว้เลยนะครับ ราคาขึ้นไปท่านก็ขยับ cut loss ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญในการป้องกันการจะขาดทุนย่อยยับนะครับสำหรับนักลงทุนนักเทรดเดอร์ทั้งทั้งหลายนะครับ ว่าท่านจะเป็นเทรดสั้นเทรดยาวเทรดอะไร ถ้าเกิดท่านเห็นจุดที่น่าจะตั้ง cut loss ท่านก็ควรจะตั้งใกล้ๆนะครับว่าอย่างหุ้นเมื่อวานนี้ลงไปเยอะนะครับแล้วก็วันนี้ก็พุ่งขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ ทางที่ดีคือเราต้องป้องกันไว้ทั้งทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับยังไงก็ให้ได้กำไรเยอะๆนะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวหุ้นตัวถัดไปนะครับก็คือตัว ARIP นะครับ ลักษณะหุ้นตัวนี้นะครับก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเป็นเข้าที่เก็งกำไรที่ หนึ่งจุดสองหก แล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ แต่อันนี้ก็คือยังไม่แน่ไม่นอน แต่ปกติคือถ้าดูแนวโน้มนี้ก็ราคาจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เราต้องเข้าไปดูรายละเอียดในตัวหุ้นกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาดูที่ เปอร์เซ็นต์การซื้อการขายก็ถือว่ายังเป็นที่นิยมนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอ้โหกำลังเร่งขึ้นไปนะครับสำหรับ volume buy นะครับ แล้วก็ ดูที่ Bid Offer ก็เห็นว่า มีการขึ้นขึ้นลงลงนะครับของราคามีการต่อสู้กันที่ราคา หนึ่งจุดสองแปด หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ตอนนี้ก็มีการเทขายที่ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ตั้งไว้ที่ สอง ล้านนะครับ แล้วก็มีการเข้าซื้อที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่ง ล้านกว่านะครับ ก็ถือว่ามีการสู้กันอย่างแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็บวกขึ้นไป หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง สตางค์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ ราคาก็สู้กันระหว่าง หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตัวนี้เราต้องเข้าไปดู รายละเอียดของเขานะครับ ดูที่ New นะครับ มีการ ตั้งเป้านะครับ สร้างกำไรต่อเนื่องต่อยอดไว้ Visual Event นะครับ สู่ Metaverse นะครับ ตอบโจทย์ธุรกิจนะครับ ก็เกาะกระแส Metaverse ขึ้นไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์นะครับ ในโลกเสมือนจริงนะครับ ฉะนั้นก็น่าจะมีโอกาสทำกำไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ในจุดที่เขาทำกำไรที่ผ่านมาก็คือว่ามีการลดการขาดทุนลงไปนะครับ ในวงเล็บคือการขาดทุนนะครับ ส่วนวงเล็บคือไม่มีวงเล็บก็คือการถ้าได้กำไรนะครับ ใน เก้า เดือนที่ผ่านมานั้นก็ดูนะครับเป็นการทำกำไรปี หกสาม ทำ คือขาดทุนปี หกสาม ได้ ห้าพัน นะครับ ปี หกสี่ ก็ขาดทุนลดลงเหลือ สองพันแปดร้อย ก็ถือว่ามีการบริหารงานที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ ดูจาก สาม เดือนนะครับ บวกไป สิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนก็บวกไป สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไปถึง สิบห้าจุดเจ็ดสี่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งบริษัทก็ประกอบธุรกิจหลักก็สาม สามอย่างก็คือเป็นสื่อแล้วก็คอนเทนต์นะครับ สอง ก็เป็นธุรกิจจัดงานเทศกาลนะครับคล้ายๆอีเวนต์งานโฆษณางานแสดงสินค้าครบวงจร แล้วก็ สาม เป็นการบริการทางด้านทางด้านตลาดดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมีคอนเทนต์หลักที่เป็นในการเกี่ยวกับดิจิตอลนะครับ ก็ไปในทางดิจิตอลโดยส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นก็ มีโอกาสที่จะทำกำไรอย่างสูงนะครับ ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป เราก็เข้าไปดูที่ตัว indicator นะครับ ตัวนี้ก็นักลงทุนต่างต่างประเทศเข้า สอง วันติดนะครับ นั่นก็หมายความว่าราคาในวันถัดๆไปนั้นต้องมีการพุ่งขึ้นไปแน่นอนนะครับ โดยที่วอลุ่มในไทยนั้นก็มีการย่อตัวทั้งๆที่เห็นว่ามีลงทุนต่างประเทศนั้นเข้ามา สอง วันติดนะครับ มี อาร์ เอส ไอ ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal ก็ นั่นก็หมายความว่าราคาก็ต้องมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็มี ดี เอ ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อน มี เอ ดี เอ็กซ์ กับ ดี เอ บวกนั้นอยู่เหนือ ประเด็นก็คือก็จะเห็นว่าแน่นอนตัวนี้มีราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองแปด อย่างเมื่อสักครู่นะครับ ราคาก็ต่อสู้กันอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งจุดสองเจ็ด หนึ่งจุดสองแปด ตัวนี้ราคาก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสจะวิ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วก็วิ่งเลยขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามห้าสามหก นะครับ นั่นก็คือจุดที่จะทำกำไร แล้วก็มี จังหวะก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว ARIP นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดท่านเข้าตรงนี้นะครับ ราคาตกลงมาที่ หนึ่งจุดสองสี่สองห้า นะครับ ก็เข้าแล้วก็รับแล้วก็รอให้ราคาดีดขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ ก็เป็นจังหวะในการทำกำไรแบบแคบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ยังไงก็ถ้าซื้อตรงนี้ลงทุนตรงนี้แล้วก็ทิ้งยาวไว้ได้เลยนะครับสำหรับตัว ARIP ราคาก็จะไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสามสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่สอง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็นำมาให้ท่านเห็นพิจารณานะครับว่า เราควรจะเลือกหุ้นที่เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ โดยดูได้จากตัว แถบของ โซนของ linear regression ก็คือ สอง โซนนี่นะครับ คือสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ก็ดูเขา sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าราคาจะอยู่ตรงไหนนะครับ ราคาก็ จะค่อยๆติดขึ้นไปถึงตัว หรือจะจะเลยขึ้นไปตาม แถบ Bollinger Band ด้านบนนะครับหนึ่งเราต้องดูว่าเขาอยู่แถบ Bollinger Band ด้านบนนะครับ แล้วก็อยู่เหนือกึ่งกลางของตัว linear regression นะครับ ราคาก็จะไหลขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะทำการใดๆจะ sideway มาด้านข้าง หรือจะไหลขึ้นไปต่อนะครับ ตัวนี้ก็ถือยาวได้นะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ตัวนี้ตอนในวันนี้ก็มี สาม ตัวนะครับที่มาแนะนำให้ท่านพิจารณาดูนะครับ ส่วนท่านจะทำยังไงก็แล้วแต่นักลงทุนจะ นำไปใช้นะครับนำไปปฏิบัติแล้วก็อย่างก่อนอื่นเราก็ต้องมีการวางแผนกันนะครับ แล้วก็มีการตั้งจุด cut loss นะครับ ว่าจะต้องเข้าที่ตรงไหน แล้วก็ต้องมีการตั้งกันไว้ไม่ให้เราขาดทุนมากมายออกที่จุดเท่าไหร่นะครับ ยังไงประเด็นสำคัญคือ จะต้องมีความรู้นั่นก็คือว่าจะเข้าที่เท่าไหร่และจะออก จะออกที่ตรงไหนนะครับ พวกนี้จะเป็นหุ้นแนวโน้ม sideway up นะครับ ก็คือว่าก็เข้าที่ตรงไหนแล้วก็ปล่อยให้ไปยาวเลยนะครับ จนกว่าจะมี จังหวะที่ ถ้าเกิดท่านไม่ตั้ง cut loss ไว้ท่านบางทีท่านจะเผลอเลยนะครับ บางทีถ้าเกิดเขาอยู่ๆเขาลงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการขาดทุนนะครับ แต่ประเด็นคือยังไงเขาก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ท่านต้องทำใจให้ได้นะครับหุ้น ถ้าเราเล่นพวกหุ้นที่เป็นแนวโน้ม sideway up มันจะ ดีตรงนี้นะครับ ยังไงพอเขาลงเขาตกใจเขาลงมา เขาก็จะ sideway up กลับขึ้นไปที่จุดเดิมนะครับ ยังไงก็ให้ท่านทำความเข้าใจนะครับว่าในการเล่นหุ้นนั้น หนึ่งเราต้องเล่นหุ้น sideway up สองเราต้องมีการตั้ง cut loss ไว้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้กระโดดขึ้นไปด้านบนนี้ พอเราตั้ง cut loss ด้านบนเราก็ตัดกำไรออกเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็ไปเล่นตัวอื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ทำให้ท่านไม่ขาดทุนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ